เจ้า Honda Jazz คันนี้นะครับผมเป็นตัวเกียร์ออโต้เครื่อง 1,500 นะครับลูกค้าจัดทรงให้แล้วเรียบร้อยนะครับโคตรสวยครับนี่ลงตัวมากๆนะครับเกรดขึ้นมานะครับก็จะมีอยู่ประมาณ 4-5 พันนะครับเดิมๆโรงงานผมบอกเลยว่าคันนี้เดิมๆโรงงาน เป็นรถเก๋งที่ขนของได้เยอะที่สุดทุกคนต้องเคยผ่านตามาแน่นอนนะครับหรือว่าใส่อะไรอย่างอื่นลูกค้าอาจจะได้ยินอยู่นะครับผมนี่ สวัสดีครับ สวัสดี FC SOMYONG CARCENTER ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมเซลตุ้ยนะครับพามาดูรถเก๋งหรือว่ารถซิ่งอีกหนึ่งคันนะครับ ผมบอกเลยว่ารุ่นนี้นะครับผมเป็นที่ยอดนิยมสุดๆ ในหมู่วัยรุ่นของเรานะครับผมคันนี้ก็คือ Honda Jazz นะครับผมบอกเลยว่าไม่มีผลิตแล้วนะครับในประเทศไทยนะครับผมใครที่ได้รุ่นนี้ไปนะครับ ผมบอกเลยว่าเป็น rare item สุดๆแล้วนะครับลูกค้าใครที่กำลังมองหานะครับผมราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญรถคันนี้นะครับผมจัดได้เต็มนะครับลูกค้าฟรีดาวน์ด้วยครับลูกค้าผ่อนเพียงแค่ 7,900 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าคันนี้นี่ออปชั่นนะครับผมบอกเลยว่ามีมาให้ครบนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมจัดทรงให้แล้วเรียบร้อยครับแล้วก็แถมท่อลั่นๆให้อีก 1 ใบนะครับลูกค้านี่มาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับนี่เจ้า Honda Jazz คันนี้นะครับผมเป็นตัวเกียร์ออโต้เครื่อง 1,500 นะครับลูกค้าสภาพนะครับผมบอกเลยว่าเดิมเดิมเดิมทุกจุดสีเดิมโรงงานสีดำแบบเงาเงาแบบเงาตาแตกไปเลยนะครับลูกค้าไฟหน้าใสๆเลยนะครับนี่ใส่หลอดซีนอนให้แล้วเรียบร้อยนะครับจัดทรงให้แบบหล่อๆเลยนะครับลูกค้าเอาไปผมบอกเลยว่าคันนี้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับนี่มาเดี๋ยวผมพาดูข้างๆนี่เราจัดทรงให้แล้วเรียบร้อยนะครับโคตรสวยครับนี่ลงตัวมากๆนะครับล้อแม็ก TE37 นะครับลูกค้านี่เป็นยังไงครับผม รัดด้วยยางโตโยนะครับขอบ15เบอร์ 19555 นะครับผมนี่สภาพนะครับผมจัดทรงให้นะครับตัวนี้ก็มีสตัดปรับเกลียวนะครับหน้าหลังให้เรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้านี่ผมบอกเลยว่าคันนี้ทรงสวยนะครับแล้วก็ที่สำคัญขี่ดีมากๆนะครับช่วงหลังช่วงล่างนุ่มมากๆเลยนะครับคันนี้จัดให้แล้วแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าเอาไปทำเองหมด 3-4 หมื่นแน่นอนครับตัวนี้เราเก็บงานให้แล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับลูกค้ามาเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนะครับเป็นไฮไลท์เลยนะครับผมบอกเลยว่าด้านท้ายรถคันนี้นะครับผม ผมบอกเลยว่ารุ่นนี้นะครับผมไฟท้ายเขาจะไม่มีแบบนี้นะครับผม ตัวยาวตัวนี้นะครับผมเดิมๆโรงงานจะไม่มีไฟขึ้นมาแบบนี้นะครับตัวนี้เรา นี่เปลี่ยนให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับลูกค้านี่ตัวนี้ก็ผมบอกเลยว่าถ้าเราอัปเกรดขึ้นมานะครับก็จะมีอยู่ประมาณ 4-5 พันนะครับไฟตัวนี้นะตัวนี้เราเก็บงานให้แล้วเรียบร้อยนะครับจัดให้แล้วเรียบร้อยนะครับมีไฟวิ่งตรงนี้นะครับผมปกติมีแค่นี้นะครับเดิมๆโรงงานมีแค่นี้นะครับตัวนี้เรานี่ใส่อย่างนี้ให้แล้วนะครับลูกค้าเรียบร้อย คันนี้นะครับผมก็ยังมีเซ็นเซอร์ถอยให้แล้วเรียบร้อยนะครับมีปลายท่อนะครับลูกค้านี่ปลายท่อไทเทเนียมนะครับนี่เสียงลั่นๆเลยนะครับลูกค้าเดิมๆสวยๆนะครับตัวนี้ก็สภาพผมบอกเลยว่าไม่มีสนิม สวยๆกิ๊บๆเลยนะครับยังไม่แบบผ่านการใช้งานมานานนะครับเพิ่งติดตั้งใหม่นะครับตัวนี้ใครที่อยากได้นะครับ Honda Jazz นะครับผมบอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนี่มาเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนี่ด้านท้ายของเรานะครับก็สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับลูกค้าแล้วก็ตรงนี้ก็จะมี เขาเรียกว่าพลาสติกที่รองครับผมนี่มีให้จากโรงงานเลยนะครับลูกค้าตัวนี้พวกแม่หลอกแม่แรงยางอะไรยังอยู่ครบทุกอย่างนะครับนี่เดิมๆโรงงานผมบอกเลยว่าคันนี้เดิมๆโรงงานนี่แม่แรงนะครับจากโรงงานยังอยู่ครบทุกชิ้นนะครับยางอะไรยังไม่เคยลงพื้นนะครับคันนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับผมไม้แขวนผ้านะครับผมแถมให้ไปอีกหนึ่งอย่างนะครับ เบาะรุ่นนี้ผมบอกเลยว่านี่เป็นไง พับนอนไปเลย นี่ ใส่เข้าไปครับนี่อยากได้อะไรอยากใส่อะไรใส่เข้าไปเลยนะครับ Honda Jazz ผมบอกเลยว่าเป็นรถเก๋งที่ขนของได้เยอะที่สุดในบรรดารถเก๋งทุกรุ่นเลยนะครับผมบอกเลยว่ารุ่นนี้ใส่ของได้เยอะจริงนะครับลูกค้าที่เคยผ่านตามานะครับก็เห็นใส่รถมอเตอร์ไซค์ใส่ตู้เย็นอย่างเงี้ยครับผมเคยเห็นใส่มาหมดแล้วนะครับผมขนไม้พยุงยังได้เลยนะครับรุ่นนี้ผมบอกเลยว่าทุกคนต้องเคยผ่านตามาแน่นอนนะครับหรือว่าใส่อะไรอย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับว่ามันใส่อะไรได้บ้างนะครับผมสำหรับ Honda Jazz รุ่นนี้นะครับผมไปเดี๋ยวผมพาไปดูภายในกันต่อว่ามันสวยกิ๊บแค่ไหนไปกันครับผมมาต่อที่ภายในนะครับคันนี้นะครับผมเป็นเกียร์ออโต้นะครับลูกค้านี่เป็นเกียร์ออโต้เป็นโฉมปี 17 นะครับผม โฉมปี 17 จะเป็นกุญแจนะครับผมถ้าปี 15 16มันจะเป็นแบบ keyless กดปุ่มสตาร์ทนะครับปี 17 จะเป็นกุญแจแล้วนะครับจนถึงปี 20 นะครับลูกค้าผมบอกเลยว่าของแท้แน่นอนนะครับโฉมนี้ นี่ติดเครื่องดู เลขไมล์ 78,000 โลเท่านั้นนะครับลูกค้าเสียงท่อ ลูกค้าอาจจะได้ยินอยู่นะครับผมนี่ โอ้โหเสียงท่อผมบอกเลยว่าโคตรลั่นนะครับลูกค้านี่ขี่ไปผมบอกเลยว่า คนชมตามหลังไปแน่นอนนะครับผม แล้วก็คันนี้นะครับผมได้เบาะหนังไปด้วยนะครับนี่เบาะหนังแท้จากโรงงานนะครับลูกค้า อันนี้ก็คือเป็นออปชั่นติดตั้งเสริมมาจากโรงงานแล้วนะครับลูกค้าเบาะหนังนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับรุ่นนี้นะครับผมเครื่องเสียงสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับลูกค้าถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านั้นจะเชื่อมต่อบลูทูธยังไม่ได้นะครับตัวนี้ก็เชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วนะครับผมเป็นตัวปัจจุบันแล้วนะครับตัวนี้ตัวล่าสุดนะครับตัวสุดท้ายโฉมสุดท้ายแล้วนะครับคันนี้มี book service อยู่ครบทุกอย่างนะครับลูกค้านี่เป็นไงสภาพผมบอกเลยว่าโคตรสวยครับเดิมๆโรงงานดูครับนี่ คันนี้รถมือเดียวป้ายแดงนะครับลูกค้าคันนี้รถมือเดียวป้ายแดงปี 17.17 นะครับลูกค้าคันนี้ปี 17.17 นะครับผมเป็นตัวแท้ๆไม่เคยแปลงอะไรมาทั้งสิ้นนะครับลูกค้าคันนี้สภาพนะครับเดิมๆสวยๆนี่ผมบอกเลยว่าดูดีมากๆเลยครับใครที่แบบ สาวๆนะครับผมที่อยากได้ Honda Jazz ไว้ใช้งานไว้เดินทางใกล้ทางไกลนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน ขี่ไปอีก 5 ปีราคายังไม่ลงแน่นอนนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับเป็นรถที่เลิกผลิตแล้ว แล้วก็เป็นรถที่นิยมในหมู่วัยรุ่นนะครับลูกค้าซื้อง่ายขายคล่องนะครับรุ่นนี้ผมบอกเลยว่าอลอกอะไหล่ของแต่งโคตรเยอะนะครับลูกค้านี่ขี่ไปไม่อายใครไม่ตกรุ่นแน่นอนนะครับสำหรับ Honda Jazz รุ่นนี้ไปเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าเครื่องโคตรเดิมนะครับลูกค้าไปครับผม คันนี้นะครับผมเป็นเครื่อง 1,500 ซีซีนะครับเป็นเกียร์ออโต้เครื่อง VTEC นะครับลูกค้าคันนี้ผมบอกเลยว่าเดิมทุกจุดนะครับลูกค้านี่คันนี้เราก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้แล้วเรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เราเก็บงานเปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยนะครับนี่แบตเตอรี่เราเก็บให้แล้วเรียบร้อยนะครับหัวถอกหัวเทียน เราเก็บงานให้แล้วเปลี่ยนให้ใหม่ทุกจุดนะครับลูกค้านี่ผมบอกเลยว่าไม่เคยชนไม่เคยแปะมาแน่นอน 100% นะครับคันนี้คันหน้าเดิมๆนี่คันหน้าเดิมๆผมบอกเลยว่าเครื่องเดิมๆวิ่งน้อยด้วยนะครับไม่เพียงแค่ 78,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมนี่ฝากระโปรงเดิมๆนะครับรุ่นนี้ผมบอกเลยว่าสวยกิ๊บแน่นอนตรงนี้นะครับผมรุ่นนี้ผมบอกเลยว่าจากโรงงานจะไม่มีแผ่นปิดความร้อนมานะครับลูกค้าเดิมๆออกจากศูนย์จะไม่มีแผ่นปิดความร้อนมานะครับสำหรับ Honda Jazz นะครับลูกค้าถ้าใครอยากได้มันก็ต้องซื้อใส่เอาเองอีกจากโรงงานนะครับลูกค้านี่ย้ำไปเลยนะครับผมถ้าเปิดมาไม่เห็นแบบนี้ก็คือเดิมๆโรงงานถ้าตัวไหนที่มีติดตั้งไว้แล้วก็คือเขาซื้อติดตั้งเพิ่มนะครับลูกค้าไม่ต้องแปลกใจนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้เดิมแท้แน่นอน 100% นะครับ นี่เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับเจ้า Honda Jazz คันนี้นะครับผมราคาของเราขายเพียงแค่ 459,000 บาทนะครับผ่อนอยู่ที่ 7,900 บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ให้ไปเลยนะครับลูกค้าฟรีให้ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าจัดค่าโอนภาษีพรบเราแถมให้ทุกอย่างนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็สามารถออกรถกับเราได้นะครับอยู่ที่ต่างจังหวัดเรามีบริการส่งรถให้ฟรีด้วยนะครับลูกค้านี่ถ้าใครอยากได้ Honda Jazz คันนี้นะครับก็โทรเข้ามาหาผมได้เลยนะครับผม 0984696699 นะครับ สมยงคาร์เซ็นเตอร์ สาขาโนนหงทองนะครับยังไงก็ฝากเจ้า Honda Jazz ไว้ด้วยนะครับอยากดูรุ่นไหนยี่ห้อไหนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้าครับสวัสดีครับ